สวัสดีครับน้องน้อย
สวัสดีค่ะไอ้ต้น
ครับผมมื้อนี้ช่วงบ่ายนะครับมาช่วงบ่ายบ่ายโมงกว่าๆนะครับอยู่ที่น้องหน่อยควายงามนะครับบ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น บ่ได้เห็นหน้ากันโดน ต้องเด็ดเพิ่นว่าเพิ่นมีที่เด็ดนะครับที่เด็ดของหายากตากล้องก็เห็นแล้วล่ะพญาควายนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน คักอีหลีครับเห็นน้ำกันนี่ล่ะเราจังถับเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับมีสองตัวเท่านั้น เอาน้องหน่อยฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
ครับ
สามเก้าสี่ค่ะเก้าสามสามห้าค่ะ
นี่ add ไลน์มาได้ครับ สองตัวเนาะน้องหน่อย
มีสองตัวค่ะสองรายการ
อ่ะตัวแรกเข้ามาเลยครับ
แม่สาวน้อยกับ
พญาควาย
พญาควายค่ะ
อ่ะละเอียดตัวแรกก่อนครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวท้องสุกค่ะ
ครับ
อายุหนึ่งปีสามเดือน
อืมครับ
ส่วนสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบค่ะ
โย่งยี่หลีต้องบอกว่าโย่งโย่งมากครับแข้งขายาว ลำตัวก็ดีครับหนังหนาดี สีดอกเล้ามันขึ้น
เลี้ยงง่าย
ถ้าแดดออกมาก็สีขาวจุนพูนหมดแหละครับ ขอฟังราคาเลยครับน้องหน่อยแบงค์เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าค่ะ
สามหมื่นเก้า โอ้นะคดเบียดเบียดร้อยห้าสิบอยู่ดิมันมันสูงโยงดีอยู่ครับ ควายสัวสิได้ลูกสองลูกสามนะใหญ่อยู่ครับเป็น
ราคา พร้อมส่งค่ะเนี่ย
อืม สวยนะครับสวยดีสวยดี อ่าเดินนะครับน้องหน่อยเดินเนี่ยบักภูอยากจับสัตว์เขาดิบังหันนะ <laughs> เป็นสาวอยู่ครับ แข้งขาหลายเลยครับโอ้ยหุ่นหัวฟู
ขาโยงยาวดีค่ะ
อืมสีดอกเล้านะครับ อืม บักผูอยากขึ้น
ให้เบิ้งเบิดสุดาน
นี่ครับ ตรงตามนี่แหละครับสวยงาม ควายน้อยอยู่ครับคิงควายน้อยอยู่ ได้สูงขนาดนี้อายุซ้ำนี้ก็ถือว่ามาดีครับมาดีมากราคาก็ บ่ถือบ่แพงถือว่าเหมาะสมครับกับตัวตนเพิ่นที่เปิดนะครับ เอกสารเขาครบเนาะน้องหน่อย เอกสารใบเกิดครบเนาะ
มีค่ะมีค่ะ
ครบครับ
เดี๋ยวทางหน้าเพิ่นเบิ่งลูก
หน้าตาทั้งเขาเปิดวันค่อยผูแล้วทุกมือนี่ครับเบิ่ง นี่เออปุ่นนะครับกระบาลเปิดกวางทรงเขาตกกันซ่อนสวยนะครับตาหน่อยๆยังซ้ำนี่นะครับ เห็นครับเอิงมะพร้าวหนาหนา
ยกดีค่ะ หัวเบา
ข้อขากันใหญ่ใหญ่ทำเกือบบูดเลย
จ้ะ
ช่วงช่วงข้อขามันสูง ไว้เลยสูงครับช่วงข้อขานี่นี่นี่ตรงนี้นะครับมันสูงครับ สูงเป็นฟุตเลยครับ สามหมื่นเท่าไหร่ก็
สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สามหมื่นเก้าเนี่ยราคารวมส่งไปเลยครับ อืมนี่ครับ อ่ะตัวต่อไปเลยครับ ครับน้องน้อย นี่แหละพญาควายนะครับ แต่เรื่องความรู้ต้องขออภัย เอฟ ซี ก็นะครับผมกับน้องหน่อยก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องควายพญาควายปานใดนะครับ แต่อยากให้เบิ้งน้ำกัน อายุประมาณจักปีจักปีน้องหน่อยตัวนี้
ประมาณห้าปีจ้ะ
ห้าปีครับ อยากบอกว่าตากล้องไทยมาประมาณสามพันกว่าก็ได้ไทยตัวนี้ตัวเดียวนะครับโตก้อนหนานี่สองปีกับตัวนี้แหละครับ แต่ก่อนเจ้าของเพิ่นห้องแพงมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ้งน้ำกันฝนลิ้นแล้ว นะครับพญาควายนะครับตามตำราก็คือ หัวขาว ปากก้านนะครับลิ้นขาวพร้อมนะครับปากคาบแก้วลิ้นขาวเดี๋ยวเขาสิเบิ้งลิ้นพน้ำลิ้นขาวนะครับเอิกลายคอขากะขาวนะครับ เขากะขาวนะครับเอาน้องหน่อยเดินบ้างดู ฝนเขาลงเม็ด
ลงเม็ดละ มาลูกมา
เป็นพญาควายนะครับตัวผู้นะครับหางขาวพร้อมนะครับ เบิ้งครับคอขาเพิ่น โอ้โหฝนลง อืมยืนทันแล้วครับ เปิดแบงค์ครับสำหรับผู้ที่หาของหายากแล้วก็ ผู้มีบารมีนะครับเอาไปเป็น เลี้ยงเสริมบารมีน้องหน่อยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้แสนห้าค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ เนี่ยครับเขามาเบิ้งตัวจริงเลยนะครับ พอพันเราผสมได้พร้อมนะครับตัวนี้ผมเห็นประวัติมันอยู่ ตั้งแต่สองปีที่แล้วผมก็เห็นนะครับได้ไปเบิ้งตัวจริงแล้ว แต่ตอนนั้นราคาสูงมากครับ ตามตำราทุกอย่างนะครับผู้ใดเบิ้งเป็นกะเบิ้งเอาเลยครับตรงตามตำราเป๊ะนะครับ เราผสมคืนเองได้เลยครับ ของหายากครับ พญาควายนะครับ
มาลูกมา
สะดวกเชิญที่ฟาร์มครับผมว่าเบิ้งครับน้ำน้องหน่อยครับ บ่สะดวกกับรับประกันว่าวิดีโอกับภาพบ่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยครับเขาอยากฟ้าวจังน้อยครับฝนลงเม็ดแห้งแล้ว
<laughs>
<laughs> เอ้ยนี่ครับ พญาควายนะครับ อ้าปากพวกน้องหน่อยให้เพื่อนอ้ามาแลบลิ้นแล้วลิ้นขาวดิครับ
แล้วดิ้นลูก
ปากก้านลิ้นก้านนะครับแม่แม่
ดิ้นก้านค่ะ
แขวซี่คูแหละครับตัวนี้ผมเห็นอยู่ กะห้าปีครับห้าปีผมเห็นตั้งแต่สองปีที่แล้วนะครับควายตัวนี้ อยู่น้ำผมมาโดนครับมื่อนี้บ่คิดว่าสิได้มาอยู่น้ำน้องหน่อย นี่ครับ
เลี้ยงง่ายกินเก่งค่ะนี่
เอาไปเสริมบารมีครับ เสริมบารมีหรือเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ผู้ใดอยากได้พญาควายอยากได้ลูกเป็นพญาควายก็มีโอกาสนะครับ เอาตัวเมียมาผสมนะครับซื้อไปแล้วก็เอาไปเปิดผสมได้นะครับนะครับน้องหน่อยฝากเบอร์โทรยังหน่อยนะ
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
ครับ
สามเก้าสี่ค่ะ
ครับ
เก้าสามสามห้าค่ะ
ครับ add ไลน์แล้วก็มาเบิ้งยูคอกยูฟาร์มเลยนะครับฝนแห้งแล้วมื่อนี้อ่ะครับฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณน้องหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ